ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเซลเอ็มนะครับผมขออนุญาตมาส่งมอบนะครับผมเจ้ามิสูบิชิไททันสี่ประตูเกียร์โตคันนี้กับคุณลูกค้านะครับผมขอสจบถามตอบถามนิดนึงลูกค้าชื่ออะไรครับชื่อเช็คครับน้องเช็คใช่ไหมฮะน้องเช็คเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดไหนน้องวันนี้มาจากบางบัวทองครับนนทบุรีนะครับมาจากบางบัวทองเลยนะครับผมมาทองครอบครัวแล้วก็แฟนด้วยนะครับแล้วก็ขอถอดถามน้องเช็คนิดนึงครับมีความรู้สึกไงบ้างครับในการที่มาเช่าซื้อรถยน อ่าที่เพอร์เฟกต์คาแหล่งของเราครับครับการเช่าซื้อรถยนต์ที่เนี่ยอ่าเซลที่เนี่ยฮะฮะใส่ใจดีแล้วก็ติดตามตั้งแต่สอบถามข้อมูลจนถึงวันที่รับรถเลยโดยเฉพาะเซเวมครับคือติดตามสนใจลูกค้าทุกอย่างเลยครับครับผมครับอ่ะก็อ่าแล้วพี่สาพี่สามเช็คดนึนงอ่าถ้ามีเพื่อนเนี่ยหรือว่ามีบุคคลที่ทำงานหรือว่าญาติพี่น้องเราสนใจรถยนต์มือสองเนี่ยเช็คนแนะนำมาที่นี่ไหมแนะนำฮะก็คือแนะนำมาที่เพอร์เฟกต์คาเลยตรงซอยลาซาน87บบางนาเนี่ยแหละ ครับผมรถดีมีรับประกันเนาะก็นะครับผมวันนี้ตัวเอ็มขอขอบคุณน้องเค้กแล้วก็กลัวมากนะครับเดี๋ยวนี้ตัวเอ็มขออนุญาตส่งมอบนะฮะรถยนต์ Mitsubishi Titan Double Cab สองจ s Plus คันนี้รถปี2015นะครับผมให้กับคุณลูกค้าไปใช้งานต่อไปโชว์รูมของของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนลาซานซอยลาซานแ7แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับผมเราวันนี้ขออนุญาตส่งมอบเจ้า Titan คันนี้กับท็อปเชฟไปใช้งานต่อไปเอ็มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Oh you.